กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านครับ สวัสดี FC ผู้บ่าวนายฮ้อย สวัสดี FC น้องมิวน้ำเด้อ มื้อนี้มีควายงามๆของน้องมิวมาให้ชมครับผม น้องมิวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ควายแม่นี่เป็นจังไดมาจังไดเพิ่นคืองามแท้เพิ่นสูงเท่าใดนี่
สูง136บวกลบจ้า
136บวกลบเด้อพี่น้อง
จ้า
สถานะล่ะครับ
ท้องจ้า ท้องกับเก้าเจริญจ้ะ มีใบหลอดครบ
ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนจ้ะ
ท้องกับเก้าเจริญ
จ้า
4 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกที่เท่าใดในท้องแล้วครับนี่
ลูกที่สามจ้า
ลูกที่3ในท้องเนาะครับเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
136บวกลบ ลูก3ในท้อง เป็นลูกของเก้าเจริญ
จ้า แม่นจ้ะ
4 เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่น
พายเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
มาจ้ะ
ควายหูควายเชื่องเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งขวัญก่อนครับ ขวัญมีขวัญสองทางเด้อนี่ครับพี่น้อง มีแต่ขี้ตมมือก็ได้ ขวัญสองทางก็มีเนาะ
<laughs> จ้า
นี่เด้อตาแต้มครับพี่น้อง ตาใหญ่ดีครับ เบ้าตาสร้างเบ้าตาใหญ่ดีเด้อ ตาแต้ม แก้มจ้ำครับ เบิ่งอ่องข้อครับพี่น้อง
อีหลายกข้อขึ้น
อ่ะ 1อ่อง2อ่อง3อ่องครับ ข้อ3อ่อง ตาแต้มแก้มจ้ำข้อ3อ่อง บักพร้าวใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่คักอีหลีนี่พี่น้อง ตันๆเลย เบิ่งแข้งขาครับบัดนี้ ถุงเท้าขาวทั้ง4ขาเด้อครับ ขาดกำไรเบิดทั้ง4ครับ แข้งขาใหญ่ดีครับผม เบิ่งเล็บครับผม อ่ะเล็บก็ถือว่าใส่ได้เนาะบ่ยาวบ่คีกันครับพี่น้อง เล็บหลังก็คือกันเด้อเล็บหลังก็บ่ยาวบ่คีกันเนาะ ปาดโธ่ควายแม่นี่คืองามแท้ควายหูควายเชื่องเนาะ
แม่นจ้าเพิ่นฮู้
ควายเชื่องขนาดคนท้องยังจับ้เอา
จับบายได <laughs> จับบายได
น้องมิวเพิ่นกะท้องเหนียวยังจับได้เนาะ
้ จ้า
เบิ่งดังเพิ่นครับพี่น้อง
ดังงามๆหนางามๆ
ปาดโธ่ ว่ามันควายทางอุทัยเนาะดังหน้าตาแบบนี้ไหม
<laughs> จ้า ผู้ใดมักงามๆก็เอาไปเป็นแม่บอก
หน้าตาดี งามก็คนจับคุณเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย มาเด้อมาเด้อ <laughs>
<laughs> นี่ขวัญหาบเงินหาบทองก็มีเนาะ
จ้า
ขวัญหาบเงินหาบทองก็มี นี่ขวัญเล่าเขาแตกก็มีพี่น้อง โอ้เขาตำล่าเขาตำล่าครับผม เขาตำล่าอยู่ เบิ่งต้นโตเด้อพี่น้อง แขนเบิดสู่หม่องเต็มเบิดสู่ส่วนครับ แนวเพิ่นเป็นควายท้องเนาะท้อง4 เดือนแล้วเพิ่นก็เต็มจังซี่ล่ะเนาะ มีตำหนิตำโคนบ่ครับ
บ่มีจ้า รับประกันตำหนิรับประกันท้อง
รับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะครับน้องมิวเนาะ
จ้า
ปาดโธ่พี่น้องตัวดีเด้อ เบิ่งท้ายครับบัดนี้ เบิ่งโคนหางใหญ่ๆครับไล่ลงมาเรื่อยๆครับ หางกะยาวดีเด้อพี่น้องเด้อ หางยาวดีครับ
ยืนดีๆลูก
ไหนให้พี่น้องเบิ่งนมก่อนดู
ยืนก่อนยืนก่อนอีหลายืนก่อนลูก
โอ้เพิ่นอยากย่างโชว์เนาะครับ ว่าขาเพิ่นบ่ทกบ่ถอน
นั่นดิ อีหลา
อ่ะจอดจอดบัดนี้
อ่ะหยุดบัดนี้
เออโอ้หูจะคว่ำคัก เบิ่งพี่น้องถ่ายบักนาวตัดบ่นี่มึงเจ้าว่าคือถ่ายบักเบือ <laughs> เบิ่งเด้อ
ยืนดีๆก่อน
จอดก่อนจอดก่อน จอดให้พี่น้องเบิ่งถ่ายเนี่ย จอดจอดจอด จอดก่อนจอดก่อน เบิ่งนมเด้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอยอยอ
หยุดก่อนอีหล่ะเออหยุดหยุดหยุดเออหยุด
บอกหยุดก็หยุดอยู่
หยุดอีหล่ะหยุ
แต่ว่าบ่อยากให้เบิ่งนมบ่อยากอายติ
เด้อ
อ่ะนมสีเต่าเด้อพี่น้องเด้อนมบ่ติงเนาะครับ บ่มีตำหนิติโคน ป่าดโถพี่น้องตัวดีตัวดี นี่แหละครับเฮาเอาควายทองนี่แหละไปดีกว่าจังบ่เสียเวลาจับสัตว์เนาะ แล้วก็บ่เสี่ยงว่าควายเป็นหมันบ่เนาะอิหยังสิเนาะ บัดนี้น้องมิว ให้คะแนนความงามไว้จักคะแนนครับผม
97คะแนนจ้ะ
97คะแนนเด้อราคาเพิ่น
ต่อรองได้
97,000 97,000นี่ซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
ซื้อหนึ่งได้สองต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเอายังต่อรองได้อีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ฟรีอีก
อ่ะคันราคาได้กันก็คือไปส่งฟรีฮอดคอกฮอดหลักเนาะ
แม่น
ป่าตัวรับประกันตำนี้รับประกันทอง ส่งฟรีฮอดคอกอีกพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดมักก็มาเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่บอก
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
จ้ะ
น้องมิวฝากเบอร์โทรหนะครับ
061
061
898
898
2793
2793โทรไปต่อรองราคากับน้องมิวได้เด้อคันผู้ใดมัก ป้าดโทพี่น้อง ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้เด้อครับ ตัวงามอีหลีครับตัวดี
ได้อยากได้ตัวดีๆก็ฟ้าวมาเอา
เนาะ ตัวปลาคอพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าตัวปลาคอนี่ข้อปลาเข็ง ข้อตันๆครับพี่น้อง ข้อสามอ่องพร้อมเด้อบ่ธรรมดา สายพัฒนาบ่ควรพลาดครับ โอ้ตัวดีตัวดี จังใดก็ฝากกดติดตามช่องผู้บ่าวนายฮ้อยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวสิมีควายงามๆมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปเอาควายไปกินหญ้าบัดนี้